สวัสดีครับ อยู่ต้องคิวแสนดีลังกาเตือนครับ วันนี้เรามาเล่น ROV ทุกคนดูครับ ไม่ได้ลงแรง ไม่ได้เล่นนานเลยครับ วันนี้มาเล่นโหมดธรรมดาให้ทุกคนดู จะโหดแค่ไหนครับ ยังไดมอนด์แล้ว ไดมอนด์ 3 ขึ้นยาก คะแนนลดเลย นี่เล่นโหมดธรรมดาให้ทุกคนดูครับ ขึ้นได้หรือเปล่า คาตานะไหม เล่นก่อนครับ เล่นก่อน ตอนนานแล้วขึ้นคอมมานเดอร์ได้ อันนี้ขึ้นไม่ได้ เล่นยาก มีแต่ไก่ ไก่เยอะเกินครับ ขึ้นไม่ได้ เยอะแรงไดมอนด์ 3 ดาว จะขึ้น นี่แรงไดมอนด์ 3 ดาว จะขึ้นไอ้ได้ตอง ขึ้นไม่ได้ตก หา 2 ดาว เจอไก่เยอะเกินไป ขึ้นบ่ได้ เล่นโหมดธรรมดาให้ทุกคนดูครับ คะแนนไม่ถึง มา จัดไปครับ ลุย เจอสาวว่ะ เจอสาวท่านผู้ชม เอาลิงไปเล่นครับ ลิงโหดอยู่ครับลิง กิตามปันครับ เจ็ดของอย่างนี้ก็พอครับ ต้องอะไรมากครับ ดาบแดงก็ได้เปรียบครับดาบแดง คิก็ได้เปรียบกับคิ ดาบแดง ตีแรงครับ ตีแรง เดี๋ยวไปเข้าไปดูในเกมครับ จะตีแรงแค่ไหนครับ ยะ เจอโลดตันดิครับ โลดตัน ข้างเราก็มีอาลีส บูคอง มูลาด อันยา เตนัส ข้างเขามีตัวใหม่ มีโยน มีตัวฟาร์ม ตัวไหวหรือเปล่าไปรับชมครับ ลิงไม่ได้เอากินมาครับ เอากินมาโหดกันนี้ครับ ลิงครับ วันนี้เอาร่างธรรมดามาก่อนครับ กินก็มี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ตอนเน็ตสีแดงนี่ต้องทุบหลังเครื่องครับ ลิงมันจะเดินได้ครับ
First blood.
เริ่มเดินได้แล้วครับ เดินได้แล้ว
An ally has been defeated.
เน็ตแดงครับเน็ตแดง ต้องทุบหลังเครื่องครับมาเดินได้ครับ เอาเริ่มโยนยิงแล้วมานี่เรียบร้อยเน็ตค้าง ออกมาเลยเน็ตค้างเลยท่านผู้ชม กระจอกมากเลยครับ เน็ตกระจอกมากเลย
An enemy has been defeated.
โดนการนุเปิดบัตรไปแล้ว เน็ตค้างเกินเดินมั่วเลย
An ally has been defeated.
มาเน็ตไม่ค้างแล้วเอาคืน ต้องฟาร์มก่อนครับฟาร์มก่อน
An enemy has been defeated.
อย่าเพิ่งไปบวกครับเดี๋ยวแตกเหมือนเมื่อกี้ครับ ต้องฟาร์มก่อนครับฟาร์มได้เงินก่อนครับ บวกบวกเพื่อนบวกบวก บวกเลยบวกเลยจัดไป โอ้แหลกแหลกแหลกนี่แหลกครับมานี่แหลกแหลกโอ้เน็ตแดงครับเน็ตแดง แดงแป๊ดครับมานี้
จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้ ทำได้แค่นี้เหรอ
เตียนัทเอาเตียนัทเลนกลาง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอากองนะบอก
An ally has been defeated.
เอากองเอากองเอา
An ally has been defeated.
ตีกองเลยงูลานเอาจัดไปเอา ตีเลยตีเลยเอา ร้อย ไปเอากลางเอากลางนั่นน่ะกลางเอาบอล เฮ้ยสองตัวไม่ไหวไม่ไหวสองตัว หนึ่งหนึ่งได้หมดครับ เติมเลือดก่อนเลือดหมด
Your tower has been destroyed.
ยอนเล่นบนนะยอนนะยิงป้อมแตกแล้วยอนนะมีการป้อมเลย
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเลย
ย้อนย้อนอย่าหายไม่ย้อน มายอนจ้าอยากหายไหมจ้า นะ เย้
ทำได้แค่นี้เหรอ
อ๋อแย่งบัฟไปละแย่งบัฟไป ตัวใหม่แรงครับตัวใหม่แรงเดี๋ยวเข้าไปใกล้ครับใหม่แรงครับตัวใหม่ ตัวใหม่
ข้าจะทำให้เจ้าจำข้าไปจนวันตาย
ตีป้อมแล้วเจนะตีป้อมแล้ว
Ultimate.
ตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย
Your tower has been destroyed.
ลิงเล่นยากครับลิงเล่นง่ายๆครับเอาไปเล่นเหมือนผมได้ครับลิง เน็ตกระตุกนิดหน่อยครับเน็ต ธรรมดาครับเน็ต พอเข้าเกมมาเน็ตก็ค้างนิดหน่อยครับแดงแซงครับเน็ต
Destroyed.
เดินไม่ไปครับ เป็นตำไตตะปมนะครับเน็ตครับตำไตตะบงครับ
An enemy has been defeated.
เซ็ง แบตเตอเลี่ยนครับ
Enemy onslaught.
แบตเตอเลี่ยนทำงานครับ
Your tower has been destroyed. Enemy double kill.
เฮ้ยกันป้อมหน่อยเอ้ยป้อมแตกแล้ว
Your tower has been destroyed.
ป้อมแตกแล้วกันป้อมหน่อยเอ้ย
จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้ Your tower has been destroyed.
กันป้อมหน่อยเอ้ย เอาว่า
Has been defeated.
เกือบหายเกือบหาย
Your team has destroyed a tower.
วิ่งไปไหนฮะ วิ่งไปไหนครับวิ่งไปไหนครับ เย้2-1 ห้าว2-1ห้าว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วช่วยหน่อย เฮ้ย
Enemy dominated.
มีมันนาอีกนาหมดอีก
Shut down.
นี่มันนาไม่หมดนะ เละแล้ว
An enemy
ยิงเตนะยิงเลยเตนะยิงมันยิงมันยิงมันเออยิง แตกไหมแตกไม่แตกครับมัน
Double kill.
เอาป้อมเอาป้อมเลยเอาป้อม นี่เดี๋ยวตายไม่ได้ ป้อมแล้วมันเหลือตองตัวตัวไม่ไหวหรอก
คำสั่งอยู่เหนือความวุ่นวาย
เอามันเอามันยิงมันยิงตูดมันเลยตูดมันใหญ่ ยิงมันเลย
Your team has destroyed a tower. ข้าจะจบชีวิตเจ้าซะ
อีมันนาไม่หมดนะ ตกแหลกแล้ว
An enemy has been defeated.
มัน นาหมดก่อน นะ
Enemy has been defeated.
มันนาลิงมันใต้เปลืองมากเลยครับ
An ally has been defeated.
แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด เอาบอนะ แรงว่ะ โคตรแรง โคตรแรง แล้ว แล้ว ร้อย เฮ้ย ละมันอุรัต เดี๋ยวเจอเลทเกมโหดแน่นอน ลิง ต้นเกมมันทำอะไรไม่ได้หรอก
อยู่เหนือความวุ่นวาย ตาข้าละ
Ultimate. เลทเกมรู้จักเลยคนโหดเป็นยังไง ทุบแหลกแน่นอน
Shut
down.
ข้าจะจบชีวิตเจ้าซะ
Shut down. Enemy double kill.
กันป้อมเพื่อน กันป้อม มาแล้ว กันป้อมหน่อยแล้ว เร็ว เตรียม เตรียม เตรียมรุมกระทืบแล้ว